สิบ Ford Everest ค่ะคันนี้นะปีตรีเป็นสิบเจ็ด สามพันสองร้อยสี่สิบออโต้นะสองจุดสองคันนี้ค่ะ Titanium Plus นะคะคันนี้ค่ะออโต้ four wheel ได้ออโต้ซิลิคาพลัสมีให้คันนี้เลยในราคาสี่แสนบาท
คุณลูกค้ารับเลยไหมคะ
สี่แสนบาทค่ะ
เปิดมาได้
Ford Everest ค่ะ
รับเลยไหมคะ
มีไหมคะ
เปิดได้กดรับมาก่อน
ดูชมได้เลย
เชิญเลย
อะไรสนใจไหมคะคันนี้รับได้ในราคาได้
รับได้ยืนยันให้หน่อย
ใช่แล้วนะคะ
ดีไหมคะ
มีเลยไหม
เปิดไหม
สนใจไหมคะ ออนไลน์รับไหมที่ร้านสนใจไหม
รับไหมคะ
ซื้อได้กดมารับได้กดมาได้
กดมาก่อน
ใช่แล้วนะคะ
เชิญก่อน
มีไหมมีไหม
รับก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลย
สี่แสนบาท
เปิดไหมคะ
Ford Everest ค่ะ
รับได้กดรับราคาให้
เชิญได้เลยนะคะคุณลูกค้า
เชิญนะ
มีไหมคะ
เปิดไหมคะ
สี่แสนบาท
รับไหมคะ
Ford
เปิดไหม
สี่แสนบาทถ้าไม่หนึ่งท่านเดี๋ยวท่านกับผมมาค่ะที่ลานมาแล้ว ขอบคุณมากค่ะซื้อต่อแข่งขันราคาได้ที่ลานสี่แสนสี่แสนบาทสี่แสนบาทสามพันออนไลน์ราคาเป็นแล้วค่ะสี่แสนสามพันเป็นแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเจ็ดแสนบาทนับสองสี่แสนสองพันบาทออนไลน์สี่พันที่ลานราคาเป็นค่ะสี่แสนสี่พันแสนบาทแสนบาทนับเจ็ดแสนบาทนับสองสี่แสนสี่พันบาทหกพันออนไลน์ราคาเป็นแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเจ็ดแสนบาทนับสองสี่แสนหกพันบาทออนไลน์
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
แปดพันที่ลานสี่แสนบาทสามพันบาทแสนบาทนับเจ็ดแสนบาทนับสองสี่แสนแปดพันบาทที่ลานประมูลนับ
นับหนึ่ง
สามขายค่ะ
ศีรษะประพาลามประมูลใหม่ แปดศูนย์หกเจ็ดนะแปดศูนย์หกเจ็ดนะคะลานประมูลด้านนอกนะคะประมูลจบที่ราคาสี่แสนแปดพันบาทหมายเลขแปดศูนย์หกเจ็ดนะคะขอบคุณค่ะ